อีกช่องทางหนึ่งที่ผมเห็นมากปัจจุบันนี้นะช่องทางของความเศร้าช่องทางของความกังวล ช่องทางของความรู้สึกไม่ดีเยอะมากโลกนี้ปัจจุบันนี้บางทีเราเองก็หนีไม่พ้นและที่น่าแปลกก็คือชื่ออิบลีสเนี่ยเอามาจากความหมายของคำว่าท้อแท้หมดหวังโศกเศร้าชื่ออิบลีสเนี่ยว่ากันว่าอิบลีสเนี่ยมาจากคำว่าอิบลาสอัลอิบลาสหมายถึงอัลยะสหมดหมดหวังท้อแท้เพราะมันหมดหวังแล้วว่ามันจะได้กลับไปเข้าสวรรค์เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องเผยแพร่ หรือแพร่กระจายความหมดหวังของมันความโศกเศร้าของมันความซึมเศร้าของมันให้มนุษย์ได้ได้ลิ้มลองเหมือนที่มันได้ลิ้มลองด้วยอินนามายูริดุชชัยฏอนลิยะฮซุนัลลซีนะอามานูฮะ ชัยฏอนต้องการให้บรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยมีความซึมเศร้าและเวลาที่เราซึมเศร้าเนี่ยหัวใจของเราจะอ่อนแอเมื่อหัวใจของเราอ่อนแอนั่นแหละมันเข้ามาเข้ามาสู่หัวใจของเราได้อย่างง่ายดายมากกว่าคนที่มีความแข็งแรงมากกว่าคนที่มีความมีกำลังใจที่แน่นหนานี่คือสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่า ชัยฏอนมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากน่ากลัวตรงนี้ไม่ใช่น่ากลัวจนกระทั่งตัวสั่นอย่างนี้ไม่ใช่นะ น่ากลัวตรงนี้หมายถึงว่าเฮ้ยทำเล่นๆกับมันไม่ได้ต้องรู้ต้องรู้จักมันจริงๆต้องรู้วิธีว่าจะปกป้องตัวเองอย่างไรนี่คือคำว่าความหมายของคำว่าน่ากลัวไม่ใช่ความว่าน่ากลัวคือตัวสั่นทำอะไรไม่ได้ไม่ใช่ชัยฏอนไม่ได้น่ากลัวแต่มันจะบอกว่ายังไงดีไม่เป็นเรื่องปกติชัยฏอนเป็นเป็นเรื่องปกติที่เราพูดได้มันไม่ได้น่ากลัวเหมือนพูดผีปีศาจที่เรานึกถึงเวลาที่เราพูดถึงชัยฏอนบางทีความคิดของเรามันมันเตลิดไปที่ไอ้พวกอ่ะผี ที่จะมาหลอกเราที่จะมาเอาชีวิตเราไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ได้น่ากลัวแบบนั้นชัยฏอนไม่ได้น่ากลัวแบบไอ้ที่มัน บางทีเพราะว่าเราถูกสอนมาอย่างนี้ตั้งแต่เด็กพ่อแม่เราสอนมาแบบนี้เฮ้ยอย่าไปตรงนั้นนะระวังผีมา <laughs> แล้วก็ติดแล้วเวลาดูตอนเด็กๆเราก็ชอบดูพวกละครละคร ละครที่มันแบบว่าอ่ะอ่ะมีนางยักษ์มีผีนั่นผีพรายผีฟ้าผีดินติดอะกีดะห์นี้มาโดยที่เราไม่รู้ตัวพอโตขึ้นมาแล้วก็ยังติดอยู่อ่านบ่อร้างอ่ะระวังนะดีบางทีเราก็รู้แล้วแหละว่ามันไม่มีอะไรแต่พอเดินไปมันก็ยังเสียวสันหลังอยู่ อันนี้คืออันนี้คือปัญหาที่มันติดมาจากการดูแลการตัรบียะห์มาตั้งแต่สมัยเด็กๆต้องระวังมากเนี่ยชัยฏอนมันไม่ได้น่ากลัวแบบนั้นไม่มีอะไรเลยชัยฏอนถ้าเรื่องแบบนั้นมันไม่มีอะไรเลยถ้าเราอ่านอายะห์กุรซีเรามีอีหม่านที่ถูกต้องไม่มีไม่มีมีความจำเป็นต้องกลัวเลยที่ต้องกลัวไม่ใช่แบบนั้นแต่ที่ต้องกลัวคือมันกำลังทำลายอะกีดะห์เรากำลังทำลายอีหม่านของเรากำลังทำลายชีวิตของเราให้เราห่างจากอัลลอฮ์ให้เราเป็นพวกของมันในนรกให้มันกลับให้เราเนี่ยกลับไปเป็นพรรคพวกเป็นสหายมันมันจะได้ไม่เหงาตอนที่มันอยู่ในนรกวัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิกอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวและเราต้องรู้ว่ามันหลอกเราอย่างไรไม่มีใครที่รอดพ้นจากการล่อลวงของอิบลิสวัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิก
إلهي يا متعالي رحم حالي، إلهي يا متجلي رحم ذلي، يا إلهي غيرك مالي، فأنا عبدك ربي وكلي أرجو رضاك.
إلهي يا متعالي ارحم حالي، إلهي يا متجلي ارحم ذلي، يا إلهي غيرك مالي، فأنا عبدك ربي وكلي يرجو رضاك.